คืออาตมาก็ได้แจ้งว่า ที่โรงพยาบาลนี้ไม่รู้เรื่องอะไร พออาตมาทราบเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ก็พยายาม บอกเราก็เลย แต่ในหลายครั้งที่เวลาเราทำบาซีที่ต่างๆ แล้วเรา เกิด เสริมก็ย้อน ตัวมา ก็คือ แต่ว่า ที่แล้วมันก็ ด้วย ก็คือ แล้วบางครั้งที่อาตมา ใช้เวลา แต่เรื่องแบบนี้ก็ เป็นเรื่องภาษีนะครับ ก็เป็นภาษีได้ เรื่องภาษีประมาณ5-6 เดือน ที่พอจะประหยัด แล้ว ที่เป็นเดือนเรื่อง ก็มาเดือนก่อน มาถึงแล้วนะและอาจจะ เดือนแล้วแต่ว่าที่อาจารย์ ที่ว่า ขอบคุณครับ และ มีเพื่อนก็เป็นการเพื่อน
หน้าเราคล้ายๆดาราผู้ใดวะ
เอาบ่รู้จักนกว่ะ
นกอัน
อืม
นกผัวพิรดี
ผัวอันนั้นนะอันเราซื้ออันนี้เราซื้ออัน อ่า นกฉัตรชัย ว่าไง นกอหย่างวะ ผัวอันนั้นนะ ดาราเนี่ยนะ
เออก็ว่าอยู่
ดารา
วันนี้เรามาบวชกันบอกกัน
ถือ
จอนนี่
เออจอนนี่มันเป็นนก จอนนี่
แล้วรอใส่บาตรปรากฏว่า
แต่ตอนนี้บ่รู้สึกหยัง
พระอุปัชฌาย์ของอาตมานั้นก็ได้เดินมา
บวชแล้ว
ถามคำ
ยังบ่รู้
ที่เราอธิษฐานไว้
บวชทั้งสามีภรรยาเลยค่ะ
ตกลงจะบวชไหม
คุณนกจริยา
เลยครับรีบตอบทันทีเพราะเตรียมคำตอบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าบวชครับ แล้วหลังจากบวชนั้นอาตมาก็ได้อุทิศส่วนกุศล
ตั้งเปิด
ที่อาตมาทั้งที่ได้บวชทั้งที่ได้ให้ทานทั้งที่ทำบุญทั้งหมด
มันเข้ามาแต่โดดแหละ
ที่เราได้
สร้างมันเอา
ผมใช้อยู่ดีแล้ว
เข้ามามันก็บ่ได้โดด ตาย
อีนั่นน่ะได้ผัวดีว่ะ
ใคร
อีฟ้า เมียบักอักเมียเก่าบักอัก โอ้ได้ผัวเจ้าของทุเรียนเลย
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ
รวยไปสั่นซื้อทองมาสั่น
ให้หมดทุกข์หมดวันนี้วัน
อืม
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดี
วาสนามัน
กลับมาแล้ว1แถม1 74 บาท จะกดสั่งหลายวันแล้วแอบ fail นิดนึงนะ เพราะว่าราคามันเด้งขึ้นไป100กว่าบาทแต่วันนี้กลับมาแล้วค่ะ1แถม1
แม่น
74 บาท เราได้ 2 ตลับแบบนี้เลยตัวนี้นะคะ
แป้งพับนี่
แป้งอิงฟ้าค่ะใช้เองมา 4 ตลับ
นี่บอก
นี่เด้
แล้วนะคะ กันน้ำคุมมันกันเหงื่อได้ดีมากทุกคนแล้วก็ใช้แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยแป้งติดหน้าดีมากค่ะแล้วก็หน้าเนียนมาก
สมองเอียน สุรีพรบ่
แล้ววันนี้เขามี flash sale นะทุกคน1แถม1 74 บาทนะคะ หากับเพื่อนมาใช้ได้เลย สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าตลับที่ 1 ตลับที่ 2 จะเอาเบอร์อะไรนะคะ ตัวเนี้ยใช้ดีบอกต่อจริงๆค่ะ อยากให้ลองเลยทุกคน แล้วใครได้ราคานี้ใครเห็นราคานี้นะคะ รีบกดด่วนเลยค่ะ วันนี้ปักพิกัดตะกร้าให้ที่ตะกร้าสีส้มตรงนี้แล้วนะคะ รีบกดกันเลยค่ะ
สองกล่อง 74 บาท
กลับมาแล้ว1 แถม1 74 บาท
มาซื้อ 49 บาท
จะกดสั่งหลาย
คนรวยเนี่ยเขารวยไปหนาอยู่เศรษฐกิจยุคนี้แต่ว่าคนทุกข์กับทุกข์ไปหนาคือกัน
ก็สมราคาหั่นล่ะเดี๋ยว
มันผสมเหตุสมผลมันผสมมาดุลคักแน่แท้ค่าครองชีพมันสูงคักสูงแน่แท้ค่าแรงมันต่ำไปหนาแท้บ่พัฒนา
เรียกกับตัวได้ ไหวไว้ตัวได้เด้ บ่ต้องลอง
โอ้ยเหงื่อออกน้ำแป้งพับสิว
บ่ไปหนามาหลังแท้ เงินดิจิตอลขาตอนแตกส่วนออกคนละคนตายไปก่อนที่มาเรื่องระยะสุดท้ายขาบ่ไหวตาย
แตก แตกส่วน
หลอกครับ
ก่อนซ้ำมันเป็นจังได
สับเด้
มันมายากมาเย็นคักแน่แท้มันหายยากให้ซ่าแท้กระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐแตกเนาะเดี๋ยวบ่ไปหนา
ตดเด้ว่ามันต้วย
หลายโพด
มาหลังบัดนี้เงินเดือนคนจบปริญญามันไปใส่มันไปหนามาหลังซ้ำบ่
เศรษฐกิจเศรษฐแตก
เขาสิเรียกมาที่แตกยังขันเงินเดือนสิซ้ำนี่เขาไปตัดอ้อยไฟใหม่สิบ่ได้หลายกว่าติ พิจารณาเบิ่งสภาพเศรษฐกิจสภาพประเทศมันสิเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาไปฮอดใจ
หลายโพดแป้งอันโฆษณาแป้งพับเนี่ย
ควรสิเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเลือกผู้ใดมาทำเก่าแท้
นั่นล่ะพูดถึงบ่อยกับตัวได้เพราะว่าถูกก็ใช้ดีหรือว่าแพงก็ใช้ดี
แต่ว่าก็บ่ได้เลือกพ่อคนดอกว่า อันที่พูดอยากให้เป็นแต่บ่ได้เป็นจักเทียอันซุ่มบ่อยากให้เป็นเสนอหน้าเป็นดีแท้ๆ
เทื่อเดียวเท่านั้นแหละถ้ามันใช้บ่ดีน่ะนะ
พี่น้อง
มัน
อืม
เขาว่ากันว่าคันเฮาฝันเห็น
ใช้ดีก็ซ้ำเทื่อ
อืม
ไผนี่
เท่านั้น
เฮาสิคิดฮอดผู้นั้น
ยี่ห้ออหย่างที่ไปอันรีวิวนำแม่ค้าขายหมูอยู่ตลาด
เมื่อคืนก็คือฝันถึงพ่อใหญ่ประยุทธ์ว่า ว่ามันก็คิดฮอดเล่าติมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสดีซั่นดอก
ไปนะว่ะ
อยู่ใน TikTok นี่ละ
เว้าฮอดเล่านี่ล่ะว่าสิมาขอประทานอภัยโทษแต่ก่อนตะกี้เดี๋ยวข่อยว่าเล่าคัก
อยู่ไส
ที่เขาไปเอาแม่ค้าขายหมูมาอัน
เล่าแน่ ป้าบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนบ่ได้เซา
บ่เห็นยังบ่
รีวิว
มีแฮงจักเที่ยว่าคักว่าแน่อันว่านี่ก็ว่าจากความเป็นจริงดอกค่ะบ่ได้ว่าใส่ไฟใส่ฟืนอย่างทั้งสิ้น
เห็น หลายอยู่แฮะ
ก็มันเป็นตะวาจังหวะเพราะว่าแกกี้นี่คนหาเช้ากินค่ำ เศรษฐกิจย่ำแย่บ่พอเก็บบ่พอกำคนหาเงินเฮ็ดงานงกงกบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนบ่ได้นอนเช้ามีแฮง
ขาวอยู่
ขาว
ก็บ่พอเก็บพอกำผู้ลางคนญาติโกโหติกาพี่น้องไทบ้านไทเฮียน
สำหรับนางเด้อขาวมัก แต่สิ่งที่บ่มักก็คือ
ขนเสื้อผ้า
อันมันเหมือนจะแบบ
จากอีสานบ้านเฮาพุ่นล่ะจากประเทศเฮา
ว่า
เป็นคราบวอกบ่ซีเรียส
ประเทศไทย เดินทางไปต่างประเทศ
แล้วบัดนี้
หาเงิน
นางก็ว่ามันสิออกเบิดเนาะซักๆว่ามันสิออกเบิดออกไปแดดก็ยังขาวอยู่เออมันก็ดีจังหนึ่ง
ยังได้เก็บกลับมาบ้านผู้ลางคนก็หาได้แน่ผู้ลางคนก็หาบ่ได้ก็ปะปนกันไปว่าก็เลยว่าบ่ว่าสมเพช
นี่ บอก
อืม
แห้งนะเศรษฐกิจยุคนั้น
ก็ยังขาวอยู่แต่ว่าหั้นเบิ่งใกล้ๆคือจั่งสิเป็นขุยคือจั่งสิวอกคือจั่งสิลอย
สมเพชเจ้าของสมเพช ไปเบิ ดสภาวะตอนนั้นนะคะก็เลยเว้าจากจิตจากใจนี่แหละ
แต่ พอ
เว้าสะท้อนจากความเป็นจริงเด้
พอออกไปข้างนอกเอ้า
บ่ได้ว่าใส่ฟืนใส่ไฟให้เกิดความเสียหายอย่างทั้งสิ้นว่าจากความเป็นจริงจากจิตจาก
นี่เป็นโอกโลกบ่เนี่ย ภาษาลาวเขาเอิ้นโอกโลก
เออ
ใจที่เฮาพอเฮาเป็นประชาชนมันบ่พอเก็บบ่พอกำ
บัดนี้ พาตบบ่มีแม่นตบบ่กี่ปีกอะ
โอกโลก
มือเหมือนบ่เข้า
ก็สิว่าคิดฮอดเล่าวัดติ
แต่ว่าก็บ่ออก
ซุมื้อนี้
ก็บ่เข้าจั่งใดบ่
นี่เห็นบ่
คันเว้าย้อนไปตะกี้
เข้าใจ
โอกโลก
เนาะบ่พอเก็บบ่พอกำแต่ว่าซุ
อืม
รู้จักโอกโลกไหม
มื้อนี้บ่แม่นบ่พอเก็บบ่พอกำธรรม ดา บ่พอแตกฟ้อง
ปริมาณแป้งกับ10 กรัมผสม10 กรัม
จะหาเงินใส่ใส่หา
แม่นบ่
ของอันนี้มันกี่กรัม
เช้ากินค่ำแม่นอยู่ยุคนั้นแต่ว่ายุคนี้หาเช้ากินเช้า คำบ่มีสิแตกมันเบิดก่อน
มันต้องบอกอยู่ในอัน
แพงไปเบิดส่วนตัวแนวท่องก็ขึ้นราคาเขาจาก50 60 70กาแฟแก้วละ50
กล่อง นี่
60 กูมาสูนคักแน่แท้ค่าแรงขั้นต่ำต่ำอีหลีต่ำคักต่ำแน่
อืม
ตามไปเรียนอีก
แต่ตัดไฮโลมันก็ออกสูงดูกว่านี้อยู่มันบ่ต่ำดูปานนี้ดอก เงินงอกงอแตกสะแหลกขาดประชาชนสิเฮ็ดจังได๋ล่ะเป็นแบบเนี้ยมันสิไปหน้ามาหลังสิมันสิเจริญมันสิรวยไปน้ำดอกน้ำหวานน้ำเพียงบ่คนรวยเนี่ยเขารวยไปหน้าอยู่
อันนี้เบอร์ 02 ผิวขาวเหลือง
ก็เบอร์สองละใส่
เศรษฐกิจ แต่ว่าคนทุกข์กับทุกข์ไปหน้าคือกัน
ขาวเหลือง
อันนี้ของอะไรนี่
มันบ่สมเหตุสมผลมันบ่สมมาดุล
ทวีพร
สิเบิดแล้วเบิดแล้วยังมาร้องเอาเสื้อที่เขาว่ามัน
คักแน่แท้ ค่าครองชีพน่ะมันสูงคักสูงแน่แท้ ค่าแรงน่ะมันต่ำไปหน้าแท้บ่พัฒนาบ่ไปหน้า
ราคาถูกกว่าดีมาเปิงนวลมัน
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมันเป็นออกลอก
มาหลังแท้ เงินดิจิตอลถามว่าแตกส่วนออกคนละคนตายเป็นความเป็นมะเร็งระยะ
มันสิเข้าตาเฮาบ่
ออกลอก
สุดท้ายถามบ่ไหวตายก่อนซ้ำมันเป็นจังได
มันได้อยู่เด้เบิ่งสิน่ะแต่ว่านายอมต้องตบให้มันเข้ากว่านี้มันบัดสิเป็นพ่อเนื้อพร้อม
มันมายากมาเย็นคักแน่แท้มันหายากให้ซ่าแท้กระตุ้นเศรษฐกิจที่จะแตกเนาะได้บ่
อืมงามเลย
ไปเบิ่งสิได้เด้บัดนี้
ไปหน้ามาหลังบัดเงินเดือนคนจบปริญญามันไปใส่มันไปหน้ามาหลังทำบ่
ขาวพอลงใส่ คือมันทำให้ขาวอ่ะ
เขาสิเรียนมาที่แตกยังคันเงินเดือนที่ซ้ำนี่เขาไปตัดอ้อยไฟใหม่สิบ่ได้หลายกว่าติ
ร้านคนละสีอยู่ด้วยเหรอ
02คนละ 02ว่ะ
พิจารณา เบิ่งสภาพเศรษฐกิจสภาพประเทศมันสิเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาไปฮอดใจควรสิเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเลือกผู้ใดมาทำเก่าแท้ แต่ว่ากูบ่ได้เลือกเพราะคนดอกว่า อันที่กูอยากให้เป็นแต่บ่ได้เป็นจักเที่ยอันซุมบ่อยากให้เป็นเสนอหน้าเป็นดีแท้ๆเงินงอหมอแตกสะแหลกขาดยกเลิกเกณฑ์ทหารนโยบายนโยแตกนั่นเสนอมาเกณฑ์คือเก่าเงินเบิดความสิเว้านโยบายขี้ตัวนี่จะบ่อยากอายฟ้าอายดินบ่อยากอายประชาชนเฮ็ดให้มันดีขึ้นทุกชีวิตและโลกมนุษย์นี่ต้องการความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วบ่มีไผอยากย่ำแย่ดอก คิดช่วยกันคิดหาทางออกช่วยกันให้ประเทศที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วให้มันเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมไปหน้าแน่
เอายายนั่นแล้วว่าละ
บ่เป็นว่าซุ่มรวยรวยไปหน้าเจ้าสัวเจ้ายังประชาชนทุกข์กินขี้พุ่นติประชาชนก็กินข้าวเป็นคือกัน
สมัยนายกตู่น้อยยังว่าได้กินมาม่าปลากระป๋องตามว่า สมัยนี้มันเป็นกับเกลือ
จบ คนรวยเนี่ยเขารวยไปหน้าอยู่เศรษฐกิจยุคนี้แต่ว่าคนทุกข์กับทุกข์ไปหน้าคือกันมันบ่สมเหตุสมผลมันบ่สมมาดุลคักแน่แท้
บ่มีอยากเป็นแผลยังวะ
ค่าครองชีพน่ะมันสูงคักสูงแน่แท้ค่าแรงน่ะมันต่ำไปหน้าแท้บ่พัฒนาบ่ไปหน้ามาหลังแท้
คล้ายๆว่ายามพอล้างหน้าไป เป็นสะเป็นขุยๆจั่งใดบุ
เงินดิจิตอลถามว่าแตกส่วนออกคนละคนตายเป็นความเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายถามไหวตายก่อนซ้ำมันเป็นจังไดมันมายากมัน
อืม ต้องว่าแป้งอันนี้มันเหมาะกับอัน
คักแน่แท้มันหายากให้ซ่าแท้กระตุ้นเศรษฐกิจจิตแตกเนาะได้บ่
โบก
เออ
ไปหน้ามาหลังปานนี้เงินเดือนคนจบปริญญามัน
โบก ปกปิดน่ะ
นี่เลย
อืม
เพราะว่านางปกปิดการ์ดได้
แชมพูครีมนวดและโทนิกของแบรนด์ไบโอเวท
นี่เด้ สั่งแล้วนี่ มาแล้วนี่
ไบโอ ไบโอ
ธรณีพื้นนี้กว้างใหญ่โอบอุ้มเธอไว้บ่ให้เดียวดาย แต่สิมีไผบ่ ที่มองเห็นดินอย่างฉัน
มาเอาอยู่กล่องถ้ากัน อันใดนี่บักหลายตัว
หนู
ตัวเหลือง
แม่นบ่
เป็นซีฟู้ดและอาหารนานาชาติสุด
ฝาเศร้าเร็วแบบใส่ครีมตัวไหนมากบ่เคยเร็วขนาดนี้มาก่อนมื้อนี้เขาจะพามาเบิ่ง นี่เลยค่ะ ผู้ใส่ยิ่งของเขานะคะ เขากล่องทั้งสองเลยค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะงั้นเกี่ยวกับหนาว
นางว่าคนที่อยู่ห้องแอร์มันอาจจะโอเคนะ แต่บ่ค่อยได้แบบสู่แดดสู่ฝนนะมันก็เลยเข้าหน้าดี
เหงื่อบ่ออกเนาะ
มันก็เลยเข้าหน้าดีเลยแบบ เหมือนจะกริบอะ
อิหยัง ตามโม่บ่
ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ทำการจับกุมแก๊งแบงค์พันปลอมในพื้นที่ พร้อมของกลางเป็นธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวนมาก และเรายังเชื่อว่ายังคงมีธนบัตรปลอมหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนสังเกต และระมัดระวังธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท หมายเลข 6 ทหาร 360 0869 และ 4 ทหาร
กูบ่ได้สังเกตตัวเลขจักเทื่อเนาะ
899 5102 ซึ่งวันนี้เรามีวิธีการสังเกตแบงค์ปลอมจากธนาคารแห่งประเทศไทยง่ายๆ 4 วิธี รับรองว่าตรวจสอบได้เร็วไม่เสียเวลามากดังนี้ครับ จุดแรกเป็นจุดที่ปลอมยากที่สุด เรียกได้ว่าแบงค์จริงต้องกลิ้งได้ คือลายดอกไม้ที่ด้านขวาของแบงค์หมุนเอียงไปมาแล้ว ลายต้องกลิ้งได้ ถ้าเป็นแบงค์ปลอม อย่างมากก็แค่ระยิบระยับ แต่ถ้ากลิ้งไม่ได้ยังไงก็เป็นแบงค์ปลอมครับ จุดที่ 2 ดูที่แถบสีของแบงค์ทุกชนิดราคา มองปกติจะเห็นเป็นเส้นประแบบนี้ แต่ถ้ายกขึ้นส่องกับแสงไฟจะเห็นเป็นเส้นตรง
เอาออกลอก งามอยู่ตัวละเนาะ
งามอยู่แต่ว่าต้องไปเก็บอีเงี้ยน่ะนะ
เดียวกันและเปลี่ยนสีได้แต่แบงค์ปลอมส่องยังไงก็เป็นเส้นประครับ
ก็เบิ่งราคาให้บ่ฮอดร้อย
จุดที่ 3 ดูที่ลายน้ำยกสูงแล้วต้องมองเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ได้อย่างชัดเจนแบบนี้ครับจุดที่
ก็สิสูอหย่างหลักร้อย แต่ค่าตลับต้นทุนก็มาเท่าไหร่จะเบิ่งเขาออกอ่านแป้งยังบ่ตรง <coughs>
4 สัมผัสธนบัตรของจริงต้องแน่นๆแตกต่างจากกระดาษ A4 ทั่วไปถ้าเราเอะใจสักนิดจับดูก็รู้ได้เลยครับ
คิดเบิ่งต้นทุนน่ะนะมันอยู่ตลับละจักบาทแล้วขายราคา
หรือจะมาเปรียบเทียบกับใบอื่นๆ
มีวัสลีนบ่
เบิด
ก็ได้นะครับ
เว้
มีแต่
แนะนำมาหลายจุดแล้วแต่ให้ลองเลือกดูสักหนึ่งสองจุด
เป็นหยังเป็นหยังไม่เป็นหยัง
เอาอะไรมาทา
นี่บ่
นั่นคืออะไร
อันนี้
ทาวัสลีนเอาแป้งมาทาแล้วโอบบัดนี้
มันเป็นคุยไปต้องทาแป้งตัว
ก็มาตบให้เบิ่งหั่นเด้
อ๋อเอาตบขึ้นแล้วค่ะ ไพรเมอร์ตัวนี้ปกปิดโอ้ย ข้อยบ่ได้ว่าเขาเฮ็ดจั่งซี้
ปกปิดอะไร
อีแม่ปกปิด เบิร์นรูขุมขน
ฝ้า
ฝ้ากระเบิร์นนะบ่ได้หมายความว่าปิดจนเงียบนะ ฟังดีๆนะ
มันคุยนะ
คุยก็ต้องปล่อยมันก่อนแล้ว อาบน้ำขัดล้างหน้าไปแล้วได้ขัดผิวจะเกลือบ่ขัดหน้าจะเกลือบ่ ขัดตัว
ก็ขาวอยู่เนี่ยเนาะเออเขาทาเขาทา
ก็ขาวพูดถึงขาวขาวจนนั่งว่าอู้ขาวขาวแบบ
อืม
ขาวเวอร์น่ะ
เออ
ขาวจนคิดว่าเออทาแป้งอีหลีถ้าบางยี่ห้อนี่ กูทาบ่วะ กูทาแล้วบอกว่าเองสินะ
เขาสิบ่ว่า ยายนี่คือหน้าขาวแท้สิบ่ว่าบัด
เอาอีหลีเลยเหรอ
เออเนาะ
มันขาวจนแบบเฮ้ยอย่างสินะ อันมื้อนี้บ่ได้ทามื้อนี้ทาอันสุริพรแล้วก็อีหล่าก็มาทาแป้งฝุ่น
เอามาเอาหวีมาเอาหวีมาจะรัดผมจะไปส่งน้ำ เอายางมา
ดีก็เสียบักเลยอะ
ไปส่งน้ำบ้านแม่ครูเดือนพุ่น
ตั้งแต่
เลยไปซื้อน้ำมันพร้อม
ไม่พูดเดือน
ชินดุง
พูดเดือนอะไร
เอาดำกว่ามาเธอแรกเหรอเนาะ
ไม่ออกไปทางแดดสิ แสดงว่าบริษัทนี้มันเฮ็ดมาผิดแสนว่าสิว่าแสนว่าใส่เบอร์เก่าไหม
ดำดำดำกว่าเดิมอยู่ เอายางมา
เดี๋ยวมันกระจางครับสิว่าดำก็เดิมแล้วเบอร์เก่า
ได้อะไรมากินไหมยายกินน้ำแหน่
อีหล่ามีอย่างบ่ลูก
โอ้ยยางฮัดผมยายไปไหน
โอ้ยมีลุยเดียวกับไปเด็กของมึงมาอีกแล้วกูถ่ายให้มันสูง
หนูไม่ได้เอา
ป้าว่าให้ยาย ป้าอุตส่าห์จงไว้
ว่าที่
เอายางฮัดผมมา
ว่ามันใหญ่แล้วป่านนี้
โอ้ยหัวมันไงสุดเข้าแต่แล้วมัน
มันแซ่บบ่ว่าซั่นที่เอามาซิมมันนักปัญหาของบ่เห็นแล้วนะ อย่าว่าเป็นนางมือถือเลยอย่าต้องไปแอบเอามาลูกเดียว
หมากอะไร
โอ้โห
ฮะ หมากอะไร
หมากอีหยังเนาะ
มากอัน
บ่เบิ่ง
มะม่วงหาวมะนาวโห
โอ้ยส้มสิตาย
ปล่อยเย็นมันไงมันสุดไงแล้วมันเป็นยังไงเราไปเด็ดแล้วหมดนั่นกินแล้วมันก็ยังเป็นอย่างอยู่
ส้มสิตาย
แม่มันสมเพราะว่าหนูกินกับสม แล้วเลยเดี๋ยวลงมันลงมา
บ้านนั้นพูด
ยังไงนายก
บ้านนั้นไม่ถูก
มันใหญ่จัง
เอาเงินไปป้านางไป
โอ้ยแล้วมันผู้ใดพูดกับหนู มันต้องเป็นอย่าง
ส้มสิตาย
โอ้ ถ้ามันใหญ่แค่นี้เขาว่าน่ะแกไม่รู้ยังมาเก็บมาเลย โอ้เหรอเหรอ
โตแล้วโตแล้ว
เป็นอย่างนี้หน่อย
เป็นอย่างที่เลยเห็นเขาเก็บที่หลัง
พอมันอัน
โตแล้ว
ว่า เท่าไหร่
ไม่ที่ถูคนนี้
บ้านยายตู่พูดแดงอยู่
แดงเนาะ
มันแดงครึ่ง
บ้านยายบัวก็มี
เอาไว้แบบว่าหมาดอง
ต้มปลาหนูมีเงือกรู้จักเงือกไหม หนูรู้จักเงือกไหม รถไฟค่ะรถตำรวจเลย มา โอ้ยฮอน
ตั้งแต่มื้อไหนที่ตกคุณนะ
มาว่าผมวานที่โตหงทุ่มมานี่ได้2 มื้อแล้ว
ถามว่ามันบ่ตกยังไงก็บ่ตก ตกยังไงก็บ่ตก
ยายจะไปส่งน้ำบ้านยายเมืองแล้ว ยายเมืองแล้ว
เขาช่วงนี้เขาต้องการน้ำ
จะว่าหลายไม้ทางไป ผมน้าลงเดียวผมไม่ได้กินเขา
ที่ตายไม่ได้นะเขาฉีดยา เขาฉีดยาเขาต้องการน้ำที่ตายแล้ว เขา ก็เลยมีปัญหา
แต่ว่ามันว่าเริ่มจากทุ่มมันตกพ่อ 6 โมงเช้า
ไก่น้อยทำไมมันนอนแรงๆอยู่อย่างนี้
เกิดพรุ่งนี้
เอา สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะทุกคน See you again to next live. Thank you very much so much นะคะ Comment you thank you for watching live อ่ะ bye bye see you again to next live นะคะ You can comment. โอเค bye bye.